สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในช่อง MammothDIY นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจเครื่องกรองน้ำเนาะเราไป search หานะครับข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับจะพบกับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำ Worldtech นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกรองแบบ 5 ขั้นตอนนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของราคาเนาะราคาประมาณ 500-600 บาทนะครับได้เครื่องกรองน้ำแบบ 5 ขั้นตอนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็เห็นจากสภาพนะครับดีไซน์สวยงามเนาะแล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับค่ามาตรฐานต่างๆนะครับในประเทศไทยเนาะตัวแบรนด์ของตัว Worldtech นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องเสียงนะครับรวมถึงพวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าต่างๆนะครับสามารถเจอแบรนด์นี้ได้ที่ไหนใช่ไหมครับเป็นพวก Big C Lotus นะครับแบรนด์นี้ก็จะมีวางจำหน่ายเนาะแต่วันนี้ที่ผมนำมารีวิวนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องกรองน้ำ5ขั้นตอนนะครับที่ราคาไม่สูงมากเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าราคา 500-600 บาทนะครับจะต้องซื้อนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับผ่านพวก Shopee Lazada นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถสั่งซื้อของออนไลน์ได้จะได้ในราคาพิเศษนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าในราคา 500-600 บาทเขาให้อะไรมาบ้างนะครับกับเครื่องกรองน้ำ5ขั้นตอนจาก Worldtech นะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องของเครื่องกรองน้ำนะครับก็จะประกอบไปด้วย1เลยนะครับที่เห็นในวิดีโอเนาะก็จะมีเครื่องกรองน้ำนะครับแล้วก็มีไส้กรอง5ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีเฟรมของเครื่องกรองน้ำนะครับเข้ามาให้เนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนที่2ในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำเนาะ ก็จะมีนะครับค่าการรับประกันต่างๆเนาะบริษัทได้ผ่านค่าพวกมาตรฐานการรับรองนะครับอย่างมาตรฐาน ISO นะครับ ISO 9000 นะครับ 20,000 นะครับตัวนี้ก็จะมีคู่มือมาให้การันตีนะครับในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ครับที่เขาแถมมาให้เนาะก็จะเป็นก๊อกนะครับตัวก๊อกน้ำตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ต่อกับเครื่องกรองน้ำเนาะเวลาที่เราต้องการกรองเราก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับก็จะเป็นของแถมชิ้นแรกเนาะตัวนี้ อย่างที่2ก็จะมีขานะครับขาตัวนี้เอาไว้ยึดตรงไหนใช่ไหมเอาไว้ยึดตรงก๊อกน้ำครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะใส่มาประมาณนี้แล้วก็ให้เราไปยึดกับพวกผนังนะครับเป็นพวกเสาต่างๆเนาะจะได้ยึดได้แข็งแรงนะครับเมื่อเวลาเรากรองน้ำน้ำก็จะไหลผ่านก๊อกตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นเซตของเขานะครับ ต่อมานะครับก็จะมีตัวนี้เป็นวาล์วนะครับเป็นวาล์วน้ำเนาะ เป็นวาล์วน้ำสำหรับไว้ต่อนะครับกับพวกท่อน้ำนะครับต่างเป็นบอลวาล์วนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้ต่อนะครับ ระหว่าง ตัวท่อน้ำที่บ้านนะครับตัวนี้ก็จะมีวาล์วเปิดปิดให้อันนี้ก็จะเป็นเซตของแถมของเขานะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับวาล์วเปิดปิดนะครับแล้วก็มีพวก fitting ข้อต่อของตัว สายน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซตของเขานะครับชิ้นนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับสำหรับราคา 500-600 บาทเนาะจะแถมนะครับเป็นสายน้ำเนาะเป็นสายยางนะครับขนาด2หุ่นสำหรับสายนี้ก็ยาวประมาณนะครับ3เมตรกว่าๆเนาะที่ผมวัดมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตของแถมของเขา และนะครับตัวสุดท้ายสำหรับราคานี้นะครับ ก็จะได้พุกนะครับ เป็นพุกพลาสติกนะครับ แล้วก็มีน็อต เกลียวปล่อยนะครับเข้ามาให้เนาะเอาไว้ยึดเครื่องกรองนะครับ เครื่องกรองน้ำเนาะ สำหรับเซตของแถมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมปรับกล้องนะให้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเซตของแถมทั้งหมดนะครับในราคาประมาณ 500 กว่าบาทเนาะ สำหรับราคานี้ได้ทั้งเครื่องกรองน้ำได้ไส้กรองนะครับ ที่เป็นตัวติดตั้งพร้อมใช้งานเนาะแล้วก็สายน้ำก๊อกน้ำนะครับ ที่ยึดกับตัวก๊อกน้ำแล้วก็พวก fitting ข้อต่อนะครับวาล์วน้ำต่างๆเนาะราคานี้ได้ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูรอบเครื่องกรองน้ำเนาะว่ารอบตัวเครื่องมันเป็นยังไงนะครับสำหรับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับใสๆเนาะเราสามารถมองทะลุนะครับไส้กรองเข้าไปเนาะให้เห็นว่าไส้กรอง1ไส้กรอง2ไส้กรอง3นะครับคุณสมบัติทำอะไรได้บ้าง นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีนะครับฉลากของผลิตภัณฑ์เนาะเป็นรุ่นนะครับ WT WP 5S นะครับขีด D 800ครับแรงดันของน้ำที่รับได้ก็อยู่ประมาณ 0.1 ถึง 0.3 MPa นะครับก็น้ำ1-2 บาร์นี้สามารถใช้งานได้เนาะอัตราการไหลนะครับตัว nameplate นะครับเขาบอกไว้ที่ 120 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวอุณหภูมินะครับของน้ำเนาะอยู่ที่ 5-38 องศา ขอบเขตในการใช้งานนะครับ ตัวนี้รองรับเป็นน้ำประปา น้ำแรงดันปั๊มน้ำต่างๆครับสามารถกรองได้เนาะโดยข้อต่อนะครับของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ท่อด้วยกันเนาะสำหรับในส่วนของท่อแรกก็จะเป็นท่อน้ำเข้าของตัวเครื่องนะครับ ท่อที่2นะครับเขาก็จะบอกมาว่าตัวนี้ระบายน้ำเสียนะครับพวกกรองน้ำเสียตัวนี้ก็จะออกจากท่อนี้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือการจ่ายน้ำดื่มนะครับ ตัวข้อต่อต่างๆครับมันจะมีตัวล็อกเข้ามาให้เนาะ วิธีการถอดนะครับให้เราดันนะครับ ตัวด้านในแล้วก็ดึงตัวด้านนอกมาเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฝืนดึงมันจะไม่ออกนะครับ ต้องดันเข้าไปก่อนเนาะ นี่ครับแล้วก็มันจะถอดออกมาให้ แล้วก็เอาสายน้ำนะครับที่เขาแถมมาให้ 3 เมตร เอาไปสวมใส่แล้วก็ต่อกับเครื่องกรองน้ำหรือว่าต่อกับท่อน้ำทิ้งต่างๆนะครับ สามารถทำได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัวของท่อน้ำต่างๆนะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ของเครื่องกรองน้ำเนาะส่วนพลิกนะครับกลับมา ด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะจะมีแค่เฉพาะจุดนะครับ4จุดเนาะที่เขาเจาะรูเข้ามาให้เนาะเอาไว้เผื่อนะครับเพื่อนๆเนาะที่ต้องการติดตั้งตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นแบบติดกับผนังหรือว่าติดกับเสานะครับเขาจะให้ปุ๊กเรามาเนาะแล้วก็ให้เราไปยึดติดนะครับ แล้วก็แขวนเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะได้สวยงามนะครับ กับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การติดตั้งนะครับ หรือว่าเป็นที่บ้านของเราเนาะหรือจะวางไว้แบบตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ5ไส้กรองนะครับที่อยู่ในเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้เนาะว่าจุดเด่นของเขานะครับมีอะไรบ้างเนาะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองนะครับที่มีขนาดเล็กเนาะเป็นโพลีโพรพิเลนนะครับ ตัวนี้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 5 ไมครอนเนาะสามารถกรองนะครับพวกเศษฝุ่นเศษผงนะครับ รวมถึงพวกตะกันตะกอนในน้ำนะครับ ปรับค่า pH ตัวนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 5 ไมครอนเนาะสำหรับไส้กรองตัวที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นเกรดคาร์บอนเนาะก็จะเป็นผงถ่านก้อนถ่านเกล็ดถ่านนะครับ รุ่นนี้สามารถกรองนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 0.01 ไมครอนนะครับระงับพวกกลิ่นพวกคลอรีนพวกแบคทีเรียนะครับจะเป็นไส้กรองตัวที่2นะครับลดพวกกลิ่นคลอรีนต่างๆนะครับแบคทีเรียอนุภาคที่มีขนาดเล็กนะครับได้ที่สูงถึง 0.01 ไมครอนนะครับสำหรับตัวที่3นะเขาจะเป็นตัวอัปเกรดนะครับจากไส้กรองตัวที่2เนาะหรือว่าผงถ่านอัดแท่งเนาะสำหรับผงถ่านอัดแท่งนะครับจุดเด่นก็คือในเรื่องของช่วยลดกลิ่นนะครับช่วยลดสารเคมีนะครับดูดซับสารเคมีนะครับรวมถึงลดพวกกลิ่นคลอรีนที่มาพร้อมกับน้ำประปานะครับตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดนะครับจากตัวที่เป็นเกรดเนาะสำหรับไส้กรองตัวที่4นะครับจะเป็นไส้กรองแบบ UF นะครับตัวนี้จะใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ ที่มีอนุภาคขนาดเล็กนะครับเน้นหลักๆก็คือกรองในพวกโมเลกุลที่มีขนาดเล็กเนาะกำจัดกลิ่นคลอรีนนะครับปรับน้ำนะครับให้สมดุลเนาะกำจัดพวกอนุภาคเล็กๆนะครับที่มาพร้อมกับน้ำประปาเนาะรวมถึงพวกไวรัสแบคทีเรียนะครับตัวนี้กรองได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 0.01 ไมครอนถือว่าเล็กมากนะครับสำหรับไส้กรองตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรองนะครับ post carbon นะตัวนี้จุดเด่นของไส้กรองรุ่นนี้ก็คือจะเป็นผงคาร์บอนนะครับที่มีขนาดเล็กเนาะโดยการเผาที่มีอุณหภูมิที่สูงมากนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับทำให้สามารถนะครับลดกลิ่นนะครับได้เป็นอย่างดีเนาะปรับกลิ่นให้เหมาะสมกับธรรมชาติเนาะปรับกลิ่นให้เหมาะสมกับการใช้งานของมนุษย์เราเนาะยับยั้งการเกิดกลิ่นนะครับอาจกำจัดพวกแบคทีเรียนะครับทำให้น้ำที่ไหลออกมานะครับบริสุทธิ์แล้วก็มีรสชาติที่หอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคุณสมบัติ 5 ไส้กรองก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่สั่งซื้อไปเนาะอยากรู้รายละเอียดต่างๆที่ลึกมากกว่านี้นะครับเขาจะมีนะครับนี่บอกอยู่ในคู่มือตัวนี้นะครับผมก็ศึกษาจากในคู่มือตัวนี้เนาะก็จะมีบอก part อะไรนะครับความรู้เบื้องต้นนะครับรวมถึง feature ลักษณะนะครับการติดตั้งข้อควรระวังอายุการใช้งานของไส้กรองนะครับคู่มือการบำรุงรักษาต่างๆจะมีบอกอยู่ในคู่มือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวไส้กรองนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากเนาะไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะไปติดตั้งที่ผนังบ้านนะครับรวมถึงพวกเสาระเบียงบ้านต่างๆอันนี้ออกแบบมาได้สวยมากเนาะมันจะไม่เหมือนกับไส้กรองทั่วไปนะครับที่เป็นไส้กรองจีนเนาะที่นำมาขายแล้วก็เป็นท่อตันๆเป็นแท่งตันๆนะครับตัวนั้นนะมันจะไม่สวยงามเท่าตัวนี้นะครับในราคาประมาณ 500-600 บาทเนาะตัวนี้ให้อุปกรณ์มาได้ครบถ้วนนะครับต้องบอกว่ามีไส้กรองมีเครื่องกรองน้ำนะครับมีท่อน้ำนะครับมีสายยางเนาะมีวาล์วนะครับมีก๊อกน้ำมาให้รวมถึงมีพุกเพื่อยึดผนังยึดเสานะครับอันนี้คือให้ครบถ้วนมากที่สำคัญนะครับตัวแบรนด์อย่าง Worldtech นะครับก็มีพวกค่ามาตรฐานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นค่า ISO นะครับที่มีระบุไว้นะครับของผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับแบรนด์นี้นะครับก็จะจำหน่ายพวกทีวีนะครับตู้เย็นนะครับเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับตามช่องทางอย่างพวก Lotus Big C นะครับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอันนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับตัวอุปกรณ์นะครับรับประกันให้1ปีเต็มถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อไปใช้ไปมีปัญหาอันนี้สามารถสอบถามกับร้านที่เพื่อนๆซื้อได้เนาะเพราะว่าสินค้าเขามีรับประกันให้อยู่แล้วสำหรับในส่วนของอายุการใช้งานของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับตามสเปคนะครับของเขาให้มาเนาะก็เราสามารถใช้งานได้ประมาณ1ปีนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆนะครับที่ซื้อไปเนาะใช้งานมากหรือว่าใช้งานน้อย ถ้าใช้งานหนักๆก็อาจจะเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานน้อยนะครับ ใช้ในบ้านทั่วไปเนาะไม่ได้ใช้แบบในอุตสาหกรรมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ได้ประมาณ 1 ปีอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้สามารถจิ้มนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อกดสั่งซื้อเนาะหรือจะเป็นลิงก์คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับก็จะเป็นการสั่งซื้อเครื่องกรองน้ำตัวนี้เนาะรับประกันว่าได้ของแท้ตรงปกนะครับแล้วก็ในราคาที่ไม่สูงนะครับได้ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรือมีข้อสงสัยยังไง สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องของเราด้วยกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ